จะมาเรียนที่นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะ the best เลยนะคะ คือทำงานได้จริงแล้วก็ปฏิบัติจริง อาจารย์สอนเข้าใจง่ายอะค่ะ ค่ะ ชื่อกันชินะคะ สุขแสวงค่ะ คือมาเรียนที่เนี่ยชอบมากเลย คือได้ใช้จริงๆปฏิบัติจริงอะค่ะ จบไปก็คือไปทำงานได้เลยอะค่ะ คุณแม่ได้ทานทุกวันเลยค่ะ <laughs> กลับไปต้องรอทานข้าว แล้วแกก็จะบอกเฮ้ยอันนี้แม่ไม่เคยกิน อันนี้แม่ก็ไม่เคยได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะที่เคยทำสมัยก่อนนู้นน่ะจะรสชาติที่อาจารย์สอนไปตอนเนี้ยคือ เราทำผิดวิธีผิดสูตรหมดเลยอะค่ะ ตอนนี้คือได้สูตรที่แบบเต็มร้อยอะค่ะ สูตรที่ดีที่สุดแล้วค่ะ จริงๆ อยากจะเปิดร้านอาหารนะคะ จริงๆ วางแผนไว้ว่าจะไปเปิดที่สิงคโปร์ค่ะอาจารย์ ไม่อายใครเลยนะคะ คือแบบมั่นใจกว่าเดิม ปกติ 80 อย่างเงี้ย ตอนเนี้ย over 100% แน่นอนเลยอะค่ะ น้องๆ ถ้าต้องจะมาเรียนที่นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะ the best เลยนะคะ ก็คือจบไปคือทำงานได้จริงแล้วก็ปฏิบัติจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การสอนก็ดีอาจารย์ก็เป็นกันเอง อาจารย์สอนเข้าใจง่ายอะค่ะ บอกทุกอย่างเลยจะไม่เก็บทริคอะไรเลยอะค่ะก็เปิดเหมือนอาจารย์สอนดีค่ะ ที่นี่ก็เป็นกันเองมากค่ะขอบคุณค่ะ